สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวอสกหทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เรามาแปลก เรามาในหัวข้อบันเทิงสักเล็กน้อย ถือว่าเป็นการอัปเดตข่าวสารนะคะ ก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหมเอ่ย มีการปูดข่าวออกมาว่าเป็นอดีตนางงามท่านหนึ่งนะที่ถูกพาดพิงก็คือนางแบบ นางงาม ดารา แล้วก็ระบุว่าอักษรตัวปอปลา ตอนนั้นผู้คนก็ถามกันนะคะ พยายามที่จะสอบถามว่า เอ๊ะ คนนั้นเนี่ยคือใคร มีการคาดเดากันไปต่างๆนานา แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีใครได้ออกมาฟันธงในเรื่องของสื่อนะคะ ไม่มีใครกล้าที่จะออกมาระบุ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็อาจจะโดนฟ้องร้อง ดังนั้นเนี่ยเทคนิคอย่างหนึ่งที่เขามีการทำของสื่อก็คือเขาก็เลยเลือกที่จะทำเป็นสกู๊ปข่าวนะคะของอดีตดาราท่านนี้เนี่ยแหละ โดยพร้อมใจกันเลยนะ ไม่ว่าสื่อไหนก็ตามก็พยายามที่จะคิดถึงดาราปอปาคนนี้อย่างพร้อมเพรียงกันเลยก็ว่าได้ ก็เสนอกันใหญ่เลยนะคะว่าครอบครัวเป็นยังไง มีประวัติความเป็นมาอย่างไร มีผลงานอะไรบ้าง ตอนนี้ทำอะไรอยู่ สามีเป็นใคร ลูกกี่คนนะคะ พยายามที่จะรายงาน ก็ผู้คนในสังคมก็มองออกนะคะว่าก็เป็นการบอกใบ้ไกลๆเนี่ยแหละ เพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันก็มาจากการที่มีอดีตนางงามนะคะ ได้ไปร้องเรียนว่าเป็นในเรื่องของเช็คเด้ง จ่ายมาแล้วก็ไม่สามารถทำธุรกรรมทางด้านการเงินได้นั่นเองแล้วการออกมาแถลงของอดีตนางงามและอดีตนางแบบ ของคุณลูกหมีเนี่ยก็ไปขอความช่วยเหลือทางทนายเดชา เพื่อที่จะช่วยดูแลในคดีเรื่องนี้ ต่อจากนั้นเนี่ยคุณปอปลาท่านเนี่ยก็ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรนะ ก็เก็บตัวเงียบแหละ ยังไม่ได้มีการให้ข่าว จนสุดท้ายนะคะ ก็มีการประกาศแถลงออกมานะคะว่าจะมีการให้ข่าวออกมาดับเครื่องชนในวันนี้เนี่ยแหละนะช่วงประมาณบ่ายสองโมง ก็เดี๋ยวเราไปดูในประเด็นที่เขาต้องการที่จะชี้แจงนิดนึง เข้ามาแล้วนะคะ รบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยค่ะ เราก็มาดูข่าวนะคะบอกว่า อดีตดารานะคะหรือว่าอดีตนางงามด้วยนะคะคุณปูมัณฑนาพร้อมด้วยสามีนะคุณหาญหิมะทองคำดับเครื่องชนเลยนัดแถลงในเวลาบ่ายสองจะเคลียร์ในเรื่องของหนี้สองล้านบาท แล้วก็ปูดข่าวมาด้วยว่ามีการรีดดอกเบี้ยโหดมากสืบเนื่องมาจากกรณีที่คุณลูกหมีรัศมีทองสิริไพรศรี พร้อมด้วยทนายเดชาและก็ทนายกุ้งมาแถลงในประเด็นข่าวเกี่ยวกับ ปมของอดีตดาราอดีตนางงามอักษรย่อนางงามปอปลา แล้วก็มีสามีเป็นนักการเมืองได้มากู้ยืมเงินแล้วก็จ่ายเช็ค เพื่อที่จะชำระหนี้ในวงเงินสองล้านบาท แต่เมื่อวันที่สี่เมษายนนะคะคุณลูกหมีได้ไปเข้าร้องทุกข์ ต่อพนักงานสอบสวนที่สน.ทองหล่อ กล่าวหาว่า คุณปอปลาเนี่ยแหละได้ออกเช็คในจำนวนเงิน สองล้านบาทเพื่อที่จะชำระหนี้สัญญากู้ยืมเงินตามจำนวนสองล้านบาทโดยเจตนาที่จะไม่ใช้เงินตามเช็ค และพนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกผู้ต้องหาในครั้งที่สองลงวันที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาในวันที่สามกรกฎาคมผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าทีมทนายของทางคุณปูมัณฑนาแล้วก็คุณหาญหิมะทองคำ นำโดยทนายประมาณเรืองวัฒนวณิชและทนายกิ่งสิรินรดาเรืองวัฒนวณิชขอแจ้งให้ทราบว่าคุณปูและคุณหานพร้อมทีมทนายความพร้อมที่จะให้การต่อพนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อและแถลงข้อเท็จจริงพร้อมพยานหลักฐานที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะต่อสื่อมวลชนทุกสำนักข่าวในวันที่สี่กรกฎาคมก็คือวันนี้นะเวลาบ่ายสองโมงโดยประเด็นที่ต้องการชี้แจงก็มีดังต่อไปนี้ที่มาของมูลหนี้เงินกู้ยืมที่คุณลูกหมีอ้างว่ามีจำนวนเงินสองล้านบาทนั้นไม่ถูกต้องตามกฎหมายและก็ไม่ได้เป็นความจริง พฤติการการเรียกดอกเบี้ยที่เกินอัตรากว่าที่กฎหมายนั้นกำหนดบางยอดมีการคิดสูงถึง หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยมีการคิดอัตราดอกเบี้ยเป็นรายชั่วโมงรายวันรายเดือนตามเอกสารตารางการสรุปการโอนเงิน โดยมีเอกสารประกอบที่จะเห็นได้ดังนี้ หนึ่ง แชทโต้ตอบระหว่างคุณปูมัณฑนาและคุณลูกหมีรัศมี และสลิปการโอนเงินกู้ยืมบางส่วน สอง ตารางสรุปเงินโอนเข้าออก ระหว่างคู่กรณีตั้งแต่ในช่วงระหว่างเดือนกันยายนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนกระทั่งถึงเดือนพฤษภาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมทั้งในวันเดียวกันคุณปูและคุณหารก็มีความจำนงที่จะเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดหลายราย ในกรณีที่มีการกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทเป็นที่เสื่อมเสียชื่อเสียงแก่ตนและวงตระกูลและผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด และรับเอาประโยชน์มากกว่าส่วนเกินสมควรหลายกรรมหลายวาระ ทั้งนี้ในช่วงท้ายของจดหมายนะคะก็ได้ระบุเลยว่าทางคุณปูมัณฑนาสามีแล้วก็ทางทนายนะคะก็ได้ร่อนเทียบเชิญถึงผู้บรรดาสื่อมวลชนต่างๆให้ไปร่วมทำข่าวไปร่วมสัมภาษณ์ไปร่วมรับฟังคำแถลงข้อเท็จจริงต่างๆพร้อมยินดีนะคะเปิดใจ ให้สื่อทุกแขนงเนี่ยได้ร่วมกันสังเกตการณ์แล้วก็ซักถามข้อเท็จจริงเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่ฝ่ายทางคุณลูกหมีเนี่ยออกมากล่าวหา ดังนั้นผู้ถูกกล่าวหาก็ขออนุญาตที่จะชี้แจงตอบคำถามในสิ่งที่ สื่อก็ยังไม่ทราบนะคะแล้วก็คนทั่วไปก็ยังไม่ทราบด้วยดังนั้นจึงขอเรียนเชิญมาทั่วกันเลย ต่อมาทางด้านของทนายความของคุณลูกหมีนะคะก็ออกมาเปิดตั้งแต่ยามเช้าเลยด้วยการโพสต์ Facebook ท้าทาย <laughs> ท้าทายนะคะบอกว่าสวัสดียามเช้าครับวันนี้เก้านาฬิกาไปว่าความให้คดีของแอมไซยาไนด์นะในฐานะของทนายความผู้เสียหายแล้วก็โจทก์ร่วมที่ศาลอาญารัชดาส่วนในช่วงบ่ายสองมีการเชียร์เจ้าหนี้หรือว่าลูกหนี้ให้เดินทางไปช่วยลูกหมี ที่สน.ทองหล่อเนื่องจากว่าลูกหนี้เนี่ยนัดเจรจาแต่ได้ข่าวว่าลูกหนี้เตรียมทนายความพร้อมที่จะดำเนินคดีหมิ่นประมาทกับพวกลูกหมีพร้อมกับมีการกล่าวหาด้วยว่าปล่อยเงินกู้ในอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าที่กฎหมายได้กำหนดเอาไว้ ไปดูกันนะคะว่าระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้ จะเกิดอะไรขึ้น แน่เป็นหนี้ก็ต้องใช้กันด้วยนะครับหลังจากที่เป็นข่าวขึ้นมานะคะทางคุณลูกหมีก็ได้โพสต์ตัดพ้อนะคะบอกว่า ลูกหมีเนี่ยให้พี่ยืมเงินไปสองล้านบาท พี่เนี่ยนอกจากจะไม่ใช้หนี้ แต่พี่ก็ยังมีเงินไปจ้างทนาย จะมาฟ้องลูกหมีเพื่อที่จะเอาลูกหมีนั้นเข้าคุก จะเอายังไงกันดี ทางทนายเดชานะคะก็เข้าไปตอบ เชื่อผมเถอะครับคดีเนี้ยไม่มีพลิกหรอกครับ มีแต่จะพลิกลิ้นเท่านั้นครับฮ่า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  ทนายเดชาเนี่ยตลอดเวลาเขาจะ พี อาร์ ตัวเองอยู่ตลอดนะเนาะว่าเขาเนี่ยอยู่ในวงการทนายมาสามสิบกว่าปีเนาะเรียกได้ว่าเป็นทนายกอไก่ทนายอาวุโส แล้วก็ยังได้รับเชิญไปเป็นวิทยากรเพื่อไปอบรมตามหน่วยงานองค์กรบริษัทต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการทวงหนี้เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็น่าจะมีความมั่นใจในระระดับหนึ่งนะว่า ทางทนายเดชาเขาคงจะทราบนะถึงเรื่องของกฎเกณฑ์อะไรต่างๆอย่างที่ฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยเขาได้แจ้งออกมาเนาะว่าคุณลูกหมีเนี่ยมีการคิดอัตราดอกเบี้ยที่โหดมากนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโอ้โหนี่เรางงมากเลยนะว่าคือคนระดับหาญหิมะทองคำคนระดับปูมัณฑนาเนี่ยคือเงินสองล้านไม่มี แล้ว รู้ทั้งรู้ว่าเขาคิดดอกเบี้ย หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังกู้อยู่เหรอ <laughs> อันนี้อันนี้เราก็แบบว่าเราก็คิดตามหลักของ กฎธรรมดานะกฎชาวบ้านธรรมดาคือความรู้สึกส่วนตัวก็ได้ว่าเฮ้ยถ้าดอกมันขนาดนี้เนี่ย แล้วเราไปยืมที่อื่นไม่ดีกว่าหรอถ้าเราคิดแบบนี้นะแล้วตระกูลหิมะทองคำนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นตระกูลที่ โอ้ก็ไม่ได้ไก่กานะเราก็งงว่าถ้ามันเป็นความจริงเนี่ย มันแปลกๆหรือเปล่ามันมีเงื่อนงำหรือเปล่าหรือว่ามีความจงใจอะไรบางอย่างว่าถ้าเกิดมีการเรียกดอกเบี้ยสูงๆบางคนก็อาจจะมองว่า คือถ้าเกิดเป็นคดีความขึ้นมาเนี่ยคนที่น่าจะมีปัญหาอาจจะเป็นฝ่ายเจ้าหนี้ซะเองเพราะมีการเรียกอัตราดอกเบี้ยที่มันเกินกว่ากำหนด นั่นก็หมายถึงว่ามันผิดกฎหมายไม่สามารถเอาผิดอะไรได้อย่างนี้หรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะคะว่าเดี๋ยวทาง ผู้ที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายเนี่ยเดี๋ยวเขาก็คงจะออกมาแจ้งในภายหลังนะเราก็ตามข่าวกันต่อไปจ้ะสำหรับในเคสนี้นะคะทุกคนได้รับฟังข่าวแล้วคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะคะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยจ้าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ